พายามาหาหมอมือ อีกมือหนึ่ง อืม นอนถ่าทึ่งรถครับผม ท่านมีหมูจอด โอ้ย
เขาไปหยังได้ยัง
ฮะ เข้าไป ถ่า เอิ่นคิว เอาไปนั่งถ่าเอิ่นคิว ถ่าค่าเดียว หนีบมาเลยนอน ฉีดยาค่าเดียวนั่นล่ะ ค่า เพิ่นรัดคิวให้ มาฉีดวันนี้วันที่สองครับผม เจ็บอยู่บ่มื้อนี้ เจ็บอยู่ เมื่อวานคือดีขึ้นอยู่ ฮะ แล้วมาสองมันเจ็บบ่ คนก็หลายหลายพี่น้อง หิวข้าวอยู่บ่ บ่หิว บ่หิวว่าซั่น อากาศบ้านเฮาก็ เย็นเย็นครับผมเย็นเย็นหนาวหนาวตอนเช้า พอสายๆมากก็บ่ค่อยหนาวหรอก นอนรอก่อน นอนรอหมอก่อนคุณยายคุณย่า หมอมาแล้วแต่เรายังไม่ได้คิวคนเต็มเลย มาหมอศักดาครับผม หมอศักดาอยู่เอ่อ อำเภอ อาจสามารถ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด คนนี่อู้หลายคัก ยายก็นอนอยู่ยาก็นอนอยู่ มื้อเช้ากินข้าวแล้วบ่แม่ กินข้าวปั้นกินข้าวไป บ่หิว ยังก็
บ่หิวเพราะมันอยู่
เออพออยู่อยู่
เออมันอันมันมันกลืนบ่ลง
อืม อ๋อมันกลืนบ่ทันลง
ติดคอ
ติดคอ ต้มข้าว เดี๋ยวต้มเขาเอา กินน้ำก็ต้มเอา ขอให้มีแรง เขาเจ้ามาแต่เช้าเขาเจ้าก็ได้เมียแล้ว เพราะว่า เฒ่าแม่เรามาฉีดยาซื่อๆเพราะว่ายาเราไปแล้ว ยาเราไปตั้งแต่ มื้อวานนี่มั้ง เฮ้ยโมแมนมือมือก่อนมือก่อนครับผม มื้อนี้มาฉีดเอ่อมือที่ มือที่สาม ให้มันยุบให้มันเศร้าเร็วๆ มีกำลังวังชาขึ้นดอก เพิ่นว่า มันกะ อาการมันกะค่อยๆลดไป เพราะผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ แข้งขาก็ดีหมดครับผมแต่ว่าเจ็บจะอยู่ช่วงที่มันบวมนี่แหละครับผมไตบวมไหม อาจสิลุกนั่ง บ่ทันได้เพราะว่ามัน มันเสียดไหมครับผมมันเสียดแล้วว่ามันเสียด มันเจ็บเสียดเสียด ก็ได้แค่นอน โอ้นั่นเอิ่นแท้ เมื่อวานเร็วอยู่ ค่าเดียว เข้าไปฉีดยาแป๊บเดียว เขาเศร้าว่าท่านกินได้พี่น้องพายามาก่อน อาบน้ำแต่เช้าเลยเมื่อเช้านี่ หนาวอ่ะ ไป
กินอันนี้ก่อน ว่าในต้มกับกินข้าวกับไก่เนาะ
เรียบร้อยฉีดยามาแล้วกำลังเดินทางกลับพี่น้อง
นั่งเมียซื้อกับข้าวอยู่
อืม
เพราะว่ายามเล็กน้อยมันกินข้าวนำ
หมอนัดอีกเทียวันที่สิบสอง
สิบสอง
เพิ่นว่ามันก็ยัง
มันก็ยังบ่ทันได้
บมันยังบ่ทันลดดี
ลงถึงที่ ตัวตัวไตยังบวมเล็กน้อยอยู่แต่ว่ามันบ่ถึงขีด
อืม ครับมันก็ยังบ่เป็นปกติมันก็ยังเจ็บเสียดอยู่
ตัว แม่น มันเจ็บลูกบ่ได้นั่งบ่ได้เพิ่นก็เลยบอกว่าตัวนั้นไปเกาะ เกาะตัวไต
อืม
ตัวลำไส้นั่น ตัวลำไส้นี่มันแข็งนะมันไปเกาะตัวไตอืม
ตัวกลวยมันบ่
มันเลยบ่ทันได้ออกจากกัน
อืม
เก่งมากเพิ่นว่าดื้อคักว่าซั่น <laughs> ถ้าถ้าโตโตมันไปเกาะ ถ้าตัวนั้นออกเพิ่นก็ สำบายเพิ่นก็นั่งได้
อืมก็เหลือแต่ ไตบวมติ
แม่น
ไตบวมมันก็
ไตบวมมันก็ลงหลายแล้วเหลือนิดหน่อยเพิ่นว่ามันยังบวมอยู่นะซั่น
มันก็ลงอยู่แล้วเออ
ตัวไตน่ะมันยังบวมอยู่ ตอนก็ลงลงหลายแล้วแต่ว่าตัวลำตัวตัวนั้นไปเกาะตัวไตน่ะมันบ่ทันได้ออก
ยังบวมอยู่ แม่น
ตัวลำไส้เพิ่นน่ะ
เดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นค่อยไปล่ะพี่น้อง <coughs>
ส่วนมากมีแต่อันนี้ละหลาย
ส่วนมากมีแต่เขาเจ้าเนาะ
มีแต่โรคไตหลาย
โรคไตโรคอ่อนแรงอ่อนหยังผู้เฒ่าหลาย
อ่อนแรง กะ หมอนห้องกระดูกหมอนอันนี้ล่ะ
อืม หมอนรองกระดูกไปผ่าตัดบ่
หลาย เพิ่นก็ส่งเข้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดผ่าตัด
อืม จึงมี
กับพวกใดหมอนรองกระดูก
เจ้ พอเพิ่นมีเครื่องซาวมีเครื่องหยังแหม
แม่น เศร้าได้พี่น้องเพิ่นจังใส่ยาให้เฮาได้ถ้าบ่เศร้าเพิ่นก็บ่
อืม
ค้ำมึงเพิ่นก็บ่กล้าใส่เพิ่นต้องให้เศร้าซะก่อนจังฮู้โรค
เพิ่นซาวเบิ่งตับเบิ่งไตเบิ่งอิหยังหมดทุกอย่างน่ะมันดี
แม่น อันนี้ดีเบิดปิดตั้งแต่นี่
ตับไตไส้พุงดีบ่ เฒ่าแม่เลาเป็นแต่ไต
ไตบวมน้อยนึงยังอยู่น้อยนึง
อืม ยังอยู่หน่อยหนึ่งครับผม
กับตัวลำไส้เพิ่นนั่นล่ะ ตัวมันไปหาไตเพิ่นน่ะตัว จะว่ามันจะว่าเราเก็บ
อืม
จะว่าลูกนั่งบ่ได้บอกเพิ่น บอกหมอเพิ่น เพิ่นเลยว่าตัวนั้นมายึดอยู่
มันมันยึด
แม่นตัว
มันมาเค็งอยู่
มันเข่งอยู่มันยึดไว้อยู่
มัน มันบ่ทันนั่นบ่ทันผ่อน
อืม
ก็ บุญละใช้เวลาแหน่จักหน่อย
ใช้เวลาเพิ่งแก่ก็บ่ค่อยทาย
อืมเทิงผู้เฒ่าพร้อมเนาะ
เมื่อวานบ่ทายทั้งผู้เฒ่าพร้อม
ตำ
กินกินกินได้หลายได้แต่ว่าแห่งบ่ทายเมื่อคืนก็กิน
ตำบักม่วงให้กินบ่
เออตำบักม่วงให้กินก็กิน
เออ
แห่งอยากให้ทายออก
ตำบักม่วงให้กินบ่จั่งขี้
<laughs> กินอยู่ได้ล่ะ
<laughs> บักส้ม บักส้มเขียวหวานก็กินอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่กินแต่ว่าเพิ่นอาจสิเนาะ
กิน มักไม้มักไหลนี่กินได้เบิดทุกอย่าง
อืม อ่ะโอเคครับพี่น้องเดินทางกลับครับขอบคุณหลายๆครับ
กะสร้างมันค่อยเป็นค่อยไป
ทุกกำลังใจ เออ ครับ